สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอของมายนะคะมายที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ วันนี้นะคะมายก็จะพามาดูนะคะกระบะที่ขายดีและก็ยอดนิยมในตอนนี้นะคะ วันนี้มายบอกได้เลยว่าชุดแต่งที่มายแต่งให้กับลูกค้านะคะ บอกได้เลยว่าออฟโรดแล้วก็จัดเต็มทุกออปชันจริงๆนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ ที่จะไปดูชุดแต่งนะคะมายก็ฝากกด Subscribe นะคะ แล้วก็กดติดตามในช่อง YouTube รีวิวรถ Ford ให้มายด้วยนะคะ เพื่อเป็นขวัญและก็กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้มายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัว FordRanger นะคะ XLT นะคะ 4 ประตูนะคะ เครื่องยนต์ 2.2 160 แรงม้านะคะ เกียร์ 6 สปีดนะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะคะ ค่ะ เริ่มที่ตัวกระจังด้านหน้าเลยนะคะ ก็จะเป็นตัว FORD นะคะ ตัวหนังสือ 3D นะคะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะคะ ว่าจะเอาเป็นตัวไหนนะคะ มาพร้อมกับชุดครอบสีดำนะคะ ตัวนี้ก็จะมาเป็นชุด F-150 นะคะ แล้วก็จะมีตัวกันชนหน้านะคะของตัว F-150 เลยนะคะ ค่ะ ชิ้นต่อมาก็จะเป็นตัวสกู๊ปนะคะ สกู๊ปตัวนี้ก็จะเป็นตัวเตี้ยนะคะ เป็นสีเทาดำตัดเทาด้านแล้วก็เป็นสีเทาดำนะคะ เพื่อให้ด้านหน้าดูออฟโรดยิ่งขึ้นนะคะค่ะ ชิ้นต่อมานะคะก็จะเป็นตัวครอบไฟหน้านะคะ ตัวนี้ค่ะ มีไฟตัว C ที่มาคู่กับตัวชุด F-150 นะคะ ไฟตัดหมอกมาคู่ตัวรถยังอยู่นะคะค่ะซุ้มล้อนะคะมาเป็นตัวชุด F-150 เพื่อให้แมทกับตัวด้านหน้าทั้งหมดเลยนะคะ อีกหนึ่งไฮไลท์ของเราเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยยางมอนเตอร์นะคะ AT2 นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นขอบ 18 นะคะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ 265/60 R18 นะคะ ตัวนี้บอกได้เลยว่าทนทุกสภาพผิวบนท้องถนนนะคะ แม็กก็จะเป็นตัวขอบ 18 นะคะ ตัวนี้ค่ะ โลโก้นะคะ กระจกมองข้างเบ้ามือจับกันรอยนะคะ ตัวนี้จากตัวโรงงานก็จะเป็นตัวสีโครเมียมนะคะ ไม้ได้แปลงโฉมเป็นสีดำด้านให้กับลูกค้าทั้งหมดแล้วนะคะค่ะ ฟิล์มสามารถเลือกขนาดได้นะคะ แล้วก็ราวหลังคาก็สามารถเลือกได้ว่าจะเอาเป็นสีดำหรือว่าสีบรอนซ์เงินนะคะ ตัวนี้ค่ะ รอบๆตัวรถกันเลยค่ะ สติกเกอร์ลูกค้าท่านนี้เลือกเป็นตัวลายแรปเตอร์นะคะ อันนี้ลูกค้าสติกเกอร์ก็สามารถเลือกได้นะคะว่าอยากได้ลายไหนแบบไหนมาจะส่งให้กับลูกค้าเลือกนะคะค่ะ ชิ้นต่อมาก็จะเป็นตัว roll bar เราOutlander นะคะ ตัวนี้ สามารถใช้งานได้จริงนะคะ แข็งแรงทนทานนะคะ ตัวนี้ค่ะ ด้านหลังกันเลยค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นตัวชุดครอบไฟท้ายนะคะ เพื่อให้ ดู match กับตัวด้านหน้านะคะ สติกเกอร์ลายแรปเตอร์นะคะ เบ้ามือจับนะคะ ค่ะ แล้วก็ตัว กันชนท้ายนะคะ ตัว XLT มาจากโรงงานก็จะเป็นสีโครเมียมนะคะ ไม้ได้ใส่เป็นสีดำด้านให้กับลูกค้านะคะ ตัวเซ็นเซอร์ 4 จุดยังอยู่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันเลย ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะคะ ว่าไม้เปลี่ยนอะไรให้กับลูกค้านะคะ ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ไม้ก็จะเปลี่ยนตัวเบาะผ้านะคะ เป็นเบาะหนังเดินด้ายตะเข็บสีแดงให้กับลูกค้านะคะ บอกได้เลยว่างานเก็บได้ละเอียดดีมากเลยนะคะ แล้วไม้ขอแจ้งก่อนนะคะ ตัว Ford Ranger XLT ปี 2020 อันนี้ไม้ก็เปลี่ยนเป็นจอ 8 นิ้วให้กับลูกค้าทั้งหมดแล้วนะคะ ก็คือมาจากตัวคู่โรงงานเลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจที่กำลังมองหารถยนต์ Ford อยู่นะคะ ก็ติดต่อมาโดยตรงได้ที่เบอร์ 0892424073 นะคะ มายินดีให้คำปรึกษานะคะ แล้วก็คำแนะนำทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ไมค์ก็จบรีวิวตัว Ford Ranger XLT เท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าไมค์จะมารีวิวชุดแต่งในรุ่นไหนนะคะ สวัสดีค่ะ